สวัสดีค่ะ สวน Tanapat สกลนครค่ะสำหรับท่อนพันธุ์หญ้าที่เห็นอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้นะคะ ตัวนี้สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ทานได้ค่ะ เป็ดไก่ยิ่งชอบเลยนะคะ เนื่องจากว่าหญ้าหวานอิสราเอลจะมีรสชาติหวานในตัวนะคะ ตัวนี้จะไม่มีรสชาติขมแล้วก็ โปรตีนของเขาสูงค่ะ โปรตีนสูงถึง 20% เลยนะคะ ชุดนี้ตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนค่ะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านผักแว่น ตำบลยางขี้นก อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ช่วงนี้ก็มีพี่ๆจากหลายพื้นที่เลยนะคะ สอบถามนำท่อนพันธุ์ไปปลูกก็เยอะเลยนะคะสำหรับหญ้าหวานอิสราเอล สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ทักมาสอบถามได้ที่เพจ Facebook สวน Tanapat สกลนครค่ะ แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 สามารถติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ